คนงานนี้พี่เมนมีหนาวแน่นอนทุกคนก็คือการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยคือโหดมากทุกคน นักรบของฝั่งไทยเขาฝึกการสู้รบแบบดุเดือดจริงๆทุกคนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนาะเพิ่นลงโตจริงทุกคนลงโตจริงเนาะการฝึกซ้อมของนักรบหรือว่าทหารฝั่งไทย อันนี้น้องรัฐไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงฐานทัพหรือว่ากองทัพไทยแข็งแกร่งเนาะเพราะว่าการฝึกซ้อมของเขาคือดีมากทุกคน คือน้องรัฐเห็นแล้วยังอึ้งเนาะ อึ้งในการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยหรือว่านักรบฝั่งไทยพี่น้อง คือการฝึกซ้อมของเขาคือการลงสนามตัวจริงเนาะและการอ่าฝึกซ้อมเอาตัวรอดในการอ่ารบตัวจริงเลยทุกคนคือมัดมือมัดเท้าเนาะน้องรัฐเห็นเลยยังแบบโอ้โหทหารไทยคือสุดยอดจริงๆทุกคน สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตธิดา Chanel เด้อจาก พี พี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้น้องรัฐมีเรื่องราวอยากมานำเสนอให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมหรือว่ามา reaction คลิปของ ทหารฝั่งไทยทุกคนที่มีการ ฝึกฝนหรือว่าการซ้อมสู้รบทุกคนน้องรัฐเห็นแล้วแบบโอ้โห ทหารไทยเขา สุดยอดขนาดนี้เลยเหรอทุกคนการฝึกซ้อมของเขาคือแบบ อลังการมากบอกได้เลยว่า งานนี้นะประเทศเพื่อนบ้านมีหนาวแน่นอนทุกคนเพราะว่าการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยคือดุเดือดจริงๆเนาะการฝึกซ้อมของเขาคือการฝึกซ้อมที่โหดจริงๆทุกคนน้องรัฐ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเนาะน้องรัฐเพิ่งเคยเห็นคลิปนี้เนาะทุกคนคือการฝึกซ้อมของเขาคือ สุดยอดจริงๆเนาะลงสนามตัวจริงเนาะพี่น้อง คือการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยคือแบบอลังการมากเนาะและวันนี้น้องรัฐอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมด้วยกันเนาะว่าการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยจะ โหดขนาดไหนเนาะทุกคนก็คือในระยะที่ผ่านมาเราก็เห็นผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะที่มีความขัดแย้งระหว่างประเทศเนาะทุกคนบอกได้เลยว่าประเทศไหนที่คิดจะมาอ่ะสู้กับประเทศไทยหรือว่ารบกับประเทศไทยนะคิดผิดมากทุกคนเพราะว่าคนเพราะว่าการรับมือของประเทศไทยเขาแบบสมบูรณ์แบบและเตรียมพร้อมทุกอย่างทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าด้าน หรือว่าด้าน กองพลทหารต่างๆทุกคนประเทศไทยคือมีพร้อมทุกอย่างเนาะและวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆมาดูมาชมการฝึกซ้อม ของนักรบฝั่งไทยเนาะพี่น้องว่าจะอลังการขนาดไหนและก่อนจะไปชมคลิปน้องรัฐต้องขออนุญาตเจ้าของช่องเพราะที่นำคลิปมา reaction หรือว่ามาเผยแพร่ให้พี่ๆได้ดูได้ชมความอาดุเดือดหรือว่าการฝึกซ้อมของนักรบฝั่งไทยเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกัน
ก็ถือว่าเป็นเบสิกพื้นฐานของพี่ๆทหาร ในช่วงที่สองนั้นคือการฝึกฝนทักษะพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำระยะไกล สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร ฝึกอุ้มท่อนซุง และวิ่งลากยางรถยนต์ ฝึกดำน้ำแบบคลิปตีนกบ และฝึกปฏิบัติใต้น้ำ ฝึกใช้อาวุธเบาและหนัก พื้นฐานสำหรับพี่ๆทหาร เรามาดูช่วงที่สามช่วงที่สี่ที่เขาเรียกกันว่า สัปดาห์นรก ห้าวันห้าคืน Hell Week เป็นช่วงที่โหดที่สุดของหลักสูตร ต้องอดนอนต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง วิ่ง ว่ายน้ำ แบกท่อนซุง ขึ้นลงเนินทรายตลอดทั้งวัน และทั้งคืน ถูกทดสอบจิตใจและร่างกายอย่างหนัก ได้รับคำสั่งโหดๆจากครูฝึกที่เปลี่ยนกันมาฝึกทุกวัน ไม่มีหยุดพัก ไม่ต้องหลับต้องนอน ถ้าจะพักได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถ้าพักเกินหนึ่งชั่วโมง ถือว่าไม่ผ่านการฝึกทันที ส่วนใครที่แข็งแกร่งไม่พอ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายและจิตใจ ก็สามารถยอมแพ้ได้ทุกเมื่อ ซึ่งในสัปดาห์นรกนั้นยังมีการฝึกแบกเรือต่อด้วยแบกไม้พาย การลุยน้ำต่อด้วยการฝึกแบบโคลนดูด ฝึกต่อการถูกทรมานในกรณีจับไปเป็นเชลย การแบกด้วยพลังขาและการทดสอบพลังแขน การแช่น้ำทะเลใส่น้ำแข็งลบสิบองศาเซลเซียส แช่น้ำติดลบตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาก็วิ่งแบกเรือยาง ซึ่งเรือยางนั้นหนักกว่าร้อยกิโล ตกดึกก็มาแบกท่อนซุงขนาดใหญ่อีก และปัญหาผีคือการทดสอบความกลัวและจิตใจ โดยการเฝ้าโลงศพในคืนอันมืดมิดคนเดียว แต่ละคนก็จะต้องเข้าไปในป่าช้าคนเดียว ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไร้สาระหรือเปล่า แต่เพื่อนๆหารู้ไหมว่าในสงครามเวียดนาม กองทัพสหรัฐเคยใช้วิธีหลอกผีกับทหารเวียดนามมาแล้ว และมันค่อนข้างที่จะได้ผลกับทหารเวียดนามถ้าไม่เชื่อนี่คือเสียงผีที่สหรัฐอเมริกาใช้หลอกทหารเวียดนาม ลองฟังกันดู
Con tôi, vợ tôi, vợ tôi của tôi đâu? Ba đang về với con, tôi đang về với mình đây.
แม่ดังนั้นการทดสอบความกลัวและจิตใจก็จำเป็นจริงๆ ร่างกายแข็งแกร่งแล้วไม่พอ จิตใจก็ต้องแข็งแกร่งเหนือร่างกายไปด้วย การฝึกยังไม่จบ ต้องว่ายน้ำรอบเกาะโดยไม่ใช้มือ ฝึกเอาตัวรอดในน้ำ กรณีโดนจับเป็นเชลย การฝึกภาคป่าก็มีความจำเป็น โดยเป็นการฝึกดำรงชีวิตปล่อยไว้ในเกาะสองวัน โดยให้หาของกินเอง ซึ่งนอกจากที่แอดเล่าไปแล้วยังมีบทบาทการฝึกอีกมากมาย นั่นจึงทำให้อัตราการผ่านและผู้ที่สามารถเป็นหน่วยซิลของไทยได้ มีเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฟังแค่นี้ก็สมกับเป็นหน่วยซิลจริงๆ ส่วนกองทัพอากาศไทยนั้นก็มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หน่วยบังคับบัญชาการอากาศโยธิน หรือที่หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อคือหน่วยคอมมานโดกองทัพอากาศไทย ฟังมาถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วหน่วยรบพิเศษของไทยเคยร่วมภารกิจสำคัญอะไรบ้าง จริงๆแล้วหน่วยรบพิเศษของไทยนั้นเคยร่วมภารกิจสำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภารกิจการปราบปรามโจรจีนคอมมิวนิสต์ ปีค.ศ. หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ซึ่งหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกทำหน้าที่ปราบปรามกลุ่มจีนคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ภารกิจการป้องกันและกู้ภัย สาม จังหวัดชายแดนใต้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นภารกิจที่ใช้ทั้งหน่วยรบพิเศษในสังกัดกองทัพบก หน่วยรบพิเศษทางเรือ และหน่วยรบพิเศษของตำรวจ ภารกิจการช่วยเหลือสงครามเวียดนามในปี หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ภารกิจการต่อต้านโจรสลัดโซมาเลีย โดยไทยก็ได้ส่งหน่วยซิลของไทยไปปฏิบัติหน้าที่และเผชิญกับกลุ่มโจรสลัดโซมาเลีย หน่วยรบพิเศษของไทยนั้นพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากสงครามเวียดนาม สงครามเย็น และการปราบปรามก่อการร้ายมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหน่วยรบพิเศษเหล่านี้ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการรักษาความมั่นคงของประเทศชาติ
โอ้โห ทุกคนนี่แหละคือการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยหรือว่านักรบฝั่งไทยเนาะพี่น้อง คือการฝึกซ้อมของเขานะ คือน้องรัตเห็นแล้วยังอึ้งนะทุกคนไม่คิดว่าการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยจะดุเดือดขนาดนี้และจะโหดขนาดนี้พี่น้อง ก็คือเพิ่นพร้อมที่จะสละเลือดเนื้อเพื่อประเทศชาติหรือว่าป้องอ่า หรือว่าป้องกันประเทศชาติจากคนที่คิดร้ายจากประเทศเขานะทุกคน คือบอกได้เลยนะประเทศไทยเขามีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านกองพลทหารหรือว่าฐานทัพไทยต่างๆ หรือว่าด้านขีปนาวุธต่างๆเนาะพี่น้องคือประเทศไทยมีครบทุกอย่างบอกได้เลยว่าประเทศที่มีความขัดแย้งกับประเทศไทยณตอนนี้นะทุกคนคือแบบคิดผิดมากทุกคนเพราะว่าประเทศไทยเขามีครบทุกอย่าง ไม่ว่าด้านจะเป็นด้านอาวุธหรือว่าด้านขีปนาวุธต่างๆ ก็คือประเทศไทยเขามีครบเครื่องทุกอย่าง และทหารฝั่งไทยก็มีการฝึกซ้อมอย่างแบบดุเดือดนะทุกคน อันนี้คือน้องรัฐบ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังหลายๆประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจถึงเกรงขานประเทศไทยก็เพราะว่าประเทศไทยเขามีความแข็งแกร่งเนาะ มีความแข็งแกร่งภายในประเทศเนาะพี่น้อง อันนี้คือน้องรัฐเห็นแล้วยังแบบโอ้โห สุดยอดจริงๆประเทศไทยนะทุกคน เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐกะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาดูมาชมการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องรัฐสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องรัฐ